ในชีวิตประจำวันบางครั้งเราก็เจอเรื่องดีๆ อะไรหลายๆอย่างก็เป็นใจในวันนั้นทำให้เรายิ้มและอารมณ์ดีได้ตลอดวัน แต่ในบางวันเราก็อาจเจอเรื่องร้ายๆ จนอาจจะคิดว่าโลกใบนี้มีใครโชคร้ายแบบเราหรือเปล่า หรืออาจคิดว่าทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ แน่นอนว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เจอเรื่องแย่ๆในชีวิต ยังมีอีกหลายๆคนที่เจอเรื่องแย่ๆ ที่เกิดจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย หรือเกิดจากสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด แต่ก็ยังดีที่มันถูกบันทึกวิดีโอเอาไว้ทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อย เราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ซวยที่สุดในโลก คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ 15 อันดับความซวย ที่อาจจะมากกว่าความซวยที่คุณเคยเจอ อันดับที่ 15 งานที่ไม่จบสิ้น คุณรู้ไหมว่าหิมะสามารถทำให้คนลื่นล้มได้ และไม่ว่าจะเดินหรือขับรถ มันก็อาจจะไม่สะดวก หลายๆคนเลือกที่จะกำจัดหิมะให้พ้นทาง ซึ่งการตักหิมะก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกสักเท่าไหร่ เพราะมันต้องใช้แรงเยอะพอสมควร และชายคนนี้เขาพยายามกำจัดมันให้พ้นทางเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น และในที่สุดเขาก็ทำมันเสร็จ เขาวางจอบและเตรียมตัวไปทำอย่างอื่น แต่จู่ๆก็มีหิมะตกลงมาจากหลังคาทำให้เขางานงอกอีกรอบ และมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆด้วย นับว่าเป็นความซวยในจังหวะที่พอดิบพอดีจริงๆอันดับที่ 14 ชิงช้าแห่งกรรม มันไม่ใช่แค่คนหรอกที่โชคไม่ดี หากมองไปยังทุ่งกว้างที่มีฝูงแกะที่น่ารักอยู่หลายตัว ในหมู่แกะจำนวนมาก มันก็มักจะมีแกะดำที่ชอบทำอะไรแปลกๆกว่าชาวบ้านเขา ซึ่งแกะตัวนี้ก็คงจะไปเล่นห่วงยางชิงช้าทำให้มันติดอยู่แบบนั้น แม้ว่ามันจะพยายามสักแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่อาจหลุดพ้นไปจากชิงช้าแห่งกรรมนี้ได้ ในขณะที่แกะตัวอื่นก็มองด้วยความสงสัยและเราก็ไม่รู้ว่าพวกมันคิดอะไรอยู่ อันดับที่ 13 เครื่องทำความสะอาดที่ทำให้บ้านสกปรก ในสมัยนี้เครื่องช่วยทำความสะอาดบ้านนั้น มันช่วยสามารถผ่อนแรงมนุษย์ได้ ทำให้เราเหนื่อยน้อยลง กลับมาก็พักผ่อนได้เลย แต่ถ้าหากบ้านคุณเผอิญเลี้ยงสุนัข แล้วมันดันอึออกมา แล้วไอ้เจ้าเครื่องทำความสะอาดนี้ มันก็ไม่ฉลาดขนาดที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันก็ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่เพื่อให้บ้านของคุณสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่ามันจะพยายามกำจัดสิ่งสกปรกมากแค่ไหน แต่มันก็กลับเป็นอย่างที่เราเห็นในวิดีโอนั่นแหละ ซึ่งนอกจากจะต้องทำความสะอาดบ้านใหม่แล้ว ก็ยังต้องทำความสะอาดเครื่องแบบเหม็นๆอีกต่างหาก อันดับที่ 12 วันเที่ยวทะเล ลองจินตนาการถึงทะเลและบรรยากาศดีๆสิ แล้วถ้าเราไปกับคนที่เรารัก อย่างเช่นลูกหรือหลาน พาเขาไปดูทะเลในวันที่สวยงาม มันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กน้อยคนนั้นประทับใจแน่ๆ แต่มันก็อาจจะไม่เป็นเช่นนั้น หนุ่มน้อยที่น่ารักคนนี้ อยากรู้อยากเห็น อยากเข้าไปใกล้น้ำทะเล แต่หารู้ไหมว่าความหายนะใกล้จะมาเยือนในไม่ช้า สุนัขที่อารมณ์ดีราวกับม้าดีด วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ พวกมันทั้งสองตัววิ่งมาชนเด็กคนนั้นจนเสียหลัก แต่โชคดีที่แม่ของเขาจับเอาไว้ได้ทัน อันดับที่ 11 ประทับรอยเท้า งานฝีมือต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา การเทปูนก็เช่นกัน บรรดาช่างต้องใช้เวลาเกลี่ยปูนให้เรียบเนียน หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นเวลาพักผ่อนของพวกเขา แต่ไก่ตัวนี้มันทำให้งานไม่เสร็จ เพราะหลังจากที่ช่างฉาบปูนเสร็จใหม่ๆ ไก่เจ้ากรรมก็ไปเหยียบย่ำซะอย่างนั้น แถมมันยังเดินไปทั่วบริเวณ แม้ช่างจะพยายามจับมันก็เป็นเรื่องยากมาก แถมทำให้มันยิ่งเละเข้าไปอีก เพราะมันพยายามหนี ซึ่งผลลัพธ์ของปูนที่เพิ่งฉาบเสร็จใหม่ๆ ก็เละอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ อันดับที่ 10 วันเล่นสโนว์บอร์ดสุดแสนเศร้า ในวันที่อากาศหนาวจัด หิมะโปรยปราย การเล่นสโนว์บอร์ดคือสิ่งที่หลายๆคนเฝ้ารอ เพื่อจะเล่นมันให้สนุกที่สุดในวันนั้น แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่สนุกแน่ ชายคนหนึ่งไม่ทราบว่าเล่นสโนว์บอร์ดอีท่าไหน ดันไปติดกับซอกของแท่นหิมะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาที่นานพอสมควร เพราะดูจากจำนวนคนที่มุงดูแล้วก็ไม่ใช่น้อยๆ ทำให้วันที่จะได้หยุดเล่นสโนว์บอร์ดแบบสบายใจ ดันต้องมาหยุดรอคนช่วยซะอย่างนั้น และในอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ มันก็คงทรมานไม่เบา อันดับที่ 9 สัตว์โลกน่ารัก ในยามค่ำคืน มักมีมุมที่เงียบสงบ คุณอาจจะเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อยากสุงสิงกับมนุษย์มากนัก แต่ก็ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้ว ล้วนมีความอยากรู้อยากเห็นในระยะที่ใกล้ที่สุด เขาจึงบันทึกวิดีโอนกตัวหนึ่งไว้ ซึ่งนกนางนวลตัวนี้อาจจะอยากอยู่แบบสงบจริงๆ เมื่อคุณลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของมัน มันอาจจะสั่งสอนคุณว่าอย่ามายุ่งจะดีกว่า ซึ่งนกนางนวลตัวนี้ได้คาบกล้องโกโปรบินหนีไป เพื่อเป็นบทเรียนแก่มนุษย์ว่าอย่าไปขัดเวลาความสุขของมัน แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่เจ้าของกล้องตัวนี้ ได้เจอกล้องหลังจากที่หาอยู่นาน และอัปโหลดวิดีโอนี้ลงอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เราได้รับชมกัน วันที่สงบสุขอาจจะเป็นวันที่เหนื่อยล้าในการหากล้องซะมากกว่า อันดับที่ 8 วันสวยๆท่ามกลางบรรยากาศดีๆ ท่าเรือสวยๆสักที่อาจจะทำให้วันหยุดของคุณเป็นวันที่มีความหมาย เพียงแค่จอดรถแล้วเตรียมขึ้นเรือเพื่อที่จะโลดแล่นไปยังทะเลสาบอันแสนกว้างไกล แต่สำหรับชายคนนี้มันเป็นวันที่โชคร้ายของเขา หลังจากที่เขาได้ทำการจอดรถ เขาได้เดินไปที่ท่าเรือโดยไม่ได้ใส่เบรกมือ และแล้วรถของเขาก็ค่อยๆไหลไปลงสู่ทะเล ซึ่งแน่นอนว่าเขาควรต้องหาทางกู้รถของเขาในไม่ช้า ก่อนที่มันจะจมหายไป อันดับที่ 7 ซวยสองเด้ง การจอดรถอยู่เฉยๆ อาจจะคิดว่าความซวยคงไม่มาเยือนแน่ๆ แต่ถ้าการจอดรถอยู่เฉยๆผิดที่นั้น มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ในขณะที่เจ้าของรถกำลังนั่งเพลินๆอยู่ในรถ จู่ๆล้อของรถที่ขับมาอยู่บนถนน ก็ดิ่งเข้ามาที่รถของคนคนนั้น แต่ความซวยมันไม่ได้จบแค่นั้น แม้ว่าเขาจะพยายามหลีกหนีความซวยครั้งนี้ แต่มันก็ยังมีหนึ่งล้อที่หลุดออกมา ที่พร้อมจะตอกย้ำว่าวันนั้นคือวันซวยของเขาจริงๆ อันดับที่ 6 ทีวีเครื่องใหม่ ในวันที่คุณอยากได้ทีวีใหม่สักเครื่อง มันอาจจะเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแน่ๆ เพียงแค่คุณไปดูมันที่ร้านขายโทรทัศน์และพกเงินไปตามราคา แต่มันอาจจะไม่ใช่วันดีๆสำหรับชายคนนี้ ชายที่กำลังเดินไปที่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อดูทีวีที่ตั้งโชว์อยู่ เขาก้มลงดูรายละเอียด แต่อาจจะไปสะกิดบางจุดบนทีวีทำให้มันล้มลงและพาทีวีด้านหลังล้มไปด้วย และด้วยความตกใจของความซวยครั้งนี้ เขารีบลุกโดยเร็ว ซึ่งมันก็ดันไปโดนกับทีวีที่อยู่ด้านหลังของเขาอีก2เครื่อง ทำให้มันล้มระเนระนาดทั้ง4เครื่อง แน่นอนว่าทีวีหลายเครื่องก็คงมีค่าเสียหายที่ไม่น้อยเหมือนกันอันดับที่ 5 เซอร์ไพรส์ที่บ้านเพื่อน การแวะไปที่บ้านเพื่อนนั้นก็นับว่าเป็นไอเดียที่ดี ในยามที่คุณเหงาหรืออยากหากิจกรรมทำร่วมกัน และในวิดีโอนี้เหล่าเพื่อนพ้องที่ทักทายกันแบบสนิทกันมาก โดยการแกล้งกันเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้มีอาการหัวร้อน ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะจอดรถ จึงรีบลงมาตอบโต้การกระทำสุดกวนเหล่านั้น แต่แล้วรถที่เขาขับมานั้นดันไม่ได้ใส่เบรกมือทำให้มันเตรียมไหลลงสู่แม่น้ำ เขาพยายามยื้อสุดชีวิต แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ทัน
Hey, hey, Edwin, Edwin.
อันดับที่ 4 ปาร์ตี้กับผองเพื่อน ในยามเย็นการได้นั่งคุยกับเพื่อนก็คือความสุขของใครหลายๆคน เครื่องดื่มเย็นๆ คุยเรื่องที่ชอบ นี่แหละความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินมากมาย แต่การพบปะเพื่อนก็ควรอยู่ในที่ปลอดภัยหน่อย เพราะอะไรที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งในวิดีโอนี้ มีรถยนต์ที่มีไฟแลบออกจากล้อวิ่งมาบนถนน แล้วจู่ๆล้อก็มาโดนลังขวดน้ำที่ตั้งอยู่ และพุ่งมายังเก้าอี้ของคนที่นั่งอยู่ ทำให้เขาปลิวไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งความเร็วที่เกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ตั้งตัวไม่ทันแน่ ดังนั้นใครนั่งอยู่ริมถนนก็คอยระวังตัวเองและเพื่อนๆกันด้วย เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ อันดับที่ 3 การพ่ายแพ้ที่ไม่ควรเกิดขึ้น ในวันแข่งกีฬา ใครๆต่างก็ต้องการชัยชนะ เหนื่อยมาหลายวันแรมเดือนแรมปี เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เพียงไม่กี่วินาที การวิ่งแข่งขันรายการหนึ่ง ในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งนำอยู่เป็นอันดับหนึ่ง และอีกเพียงไม่กี่วินาที เขาก็จะถึงเส้นชัยเป็นอันดับแรก ถ้าใครมองมาก็ต้องคิดว่าเขาต้องชนะแน่ๆ แต่ความซวยดันบังเกิดในโค้งสุดท้าย จู่ๆก็มีอุปกรณ์จากกีฬาอื่นเข้ามาพัวพันร่างกายของเขา แม้ว่าเขาจะพยายามนำมันออก แต่มันก็เป็นไปได้ยากในขณะที่วิ่ง ในที่สุดการวิ่งก็จบลงในรอบสุดท้าย เขาพลาดโอกาสในการคว้ารางวัลที่ 1 ใครกันนะที่ทำได้ลงคอ
DCU in second. Paul Peppard is neck and
อันดับที่ 2 ตกปลากันเถอะ กิจกรรมยามว่างเวลาอากาศดีๆคืออะไร การตกปลาคือหนึ่งในตัวเลือกนั้น การพาเพื่อนๆ หรือครอบครัวตกปลาด้วยกันก็นับว่าเป็นไอเดียที่ดี ซึ่งในวิดีโอนี้ในขณะที่ทุกๆคนกำลังตกปลาแบบสบายใจภายใต้บรรยากาศดีๆ แต่จู่ๆก็มีเรือพุ่งตรงมาที่เรือของพวกเขาอย่างเร็ว ซึ่งทางหนีรอดจะไม่มีทางไหนได้เลย นอกจากผืนน้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าพุ่งมาขนาดนี้ นอกจากพวกเขาจะต้องเปียกปอนแล้ว เรือก็ได้กลายเป็นซากในไม่ช้า แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่คนไม่ได้กลายเป็นซากไปด้วย อันดับที่ 1 คลังสินค้าพังพินาศ หลายๆคนอาจจะเคยทำงานในคลังสินค้า ซึ่งก็มีบางคนได้ขับรถโฟล์คลิฟต์ซึ่งเป็นรถที่สามารถยกของที่มีน้ำหนักมากได้สบาย หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันสนุก เพราะมันเหมือนการบังคับเครื่องจักรกล แต่ในการขับขี่นั้นไม่ควรประมาทแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าหากพลาดขึ้นมา ของที่อยู่ในคลังสินค้าก็อาจจะถล่มมาทั้งแผงแบบในวิดีโอนี้ ซึ่งนอกจากมันจะสร้างความหวาดเสียวให้กับคนที่อยู่บริเวณนั้นแล้ว คุณคิดว่าค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันประมาณเท่าไหร่ ทำงานทั้งชีวิตจะสามารถชดใช้ได้หมดหรือเปล่า ไม่หนำซ้ำยังต้องใช้เวลาเก็บกวาดอีกเป็นวันๆเลยทีเดียว ซึ่งนับว่าเป็นความซวยครั้งยิ่งใหญ่ที่เกินจะคาดเดาได้จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างกับ 15 อันดับความซวยที่กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ เราหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และรู้ว่าโลกใบนี้ ยังมีคนดวงซวยที่ต้องประสบพบเจอเรื่องแย่ๆยิ่งกว่าคุณ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีวันซวยสุดๆแบบไหนบ้าง ก็สามารถเล่าประสบการณ์ความซวยไว้ได้ที่คอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้อ่านกัน และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ